คือตอนนี้เรามีปัญหาค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะครับ เอ่อ บอกว่าไอเดีย นี่ อืมโอ้ อืมโอ้โห คือช่วงที่ผ่านมานะครับ เราไม่ได้อยู่บ้านสองสามวันนะครับ เราไปต่างจังหวัดกันมา ตอนนี้ไม่ใช่บ้านเราแล้วนะครับ กลายเป็นบ้านของนกพิราบไปแล้ว ซึ่งที่ผ่านมานะครับ เราได้แก้ปัญหาโดยการใช้อุปกรณ์ตามธรรมชาตินะครับ โดยการเอาเฮ้ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตา ไม่รู้จับทันเปล่ากล้อง นึกว่าไม่อยู่ เห็นไหมนึกว่านึกว่าคนมาแล้วเขาจะไปนะฮะ เขาก็ยังอยู่นะครับคือพยายามเอาขอนไม้ไปยัดตรงร่องละเนี่ย นะฮะ มันก็ยังมาอยู่ได้นะ มันก็ยังมาทำได้นะฮะ ซึ่งขนาดบ้านเรามีวาง นี่ ขนาดเรามีตัวนี้ นะฮะ ไอ้หวังนะฮะ ซึ่งเห็นปุ๊บนะครับ ไอ้หวังมันก็จะเห่าตลอดนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไร ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธี D I Y เดี๋ยวเราเอาหลักการมาใช้เลย แล้วมาดูกันว่ามันจะแก้ปัญหานกพิราบได้ไหมนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราขอทำความสะอาดแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวมาดูว่าเราจะแก้ปัญหานี้ด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ยังไงได้บ้างนะฮะไป ใช่ เราต้องมาล้างที่นกกันลูก ตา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 วางวางวาง โอ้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 เนี่ยพิสูจน์แล้วว่า เสียงไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจิ้งจก มาอยู่ทำไมข้างล่างตรงนั้นล่ะ ตกใจหมดเดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับ แต่มีคำถามชวนคิดแล้วกันนะครับว่าเคยสงสัยกันไหมครับว่าโดยปกติแล้วอ่ะการที่พื้นพวกนี้มันจะแห้งได้น้ำมันจะต้องระเหยกลายเป็นไอใช่ไหมแต่ <laughs> จากที่เราเรียนมาน้ำมันต้องมีจุดเดือดที่หนึ่งร้อยองศามันถึงจะระเหยกลายเป็นไอได้คำถามนะครับที่ที่ที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ถึงร้อยองศาแน่นอนอยู่แล้วแล้วน้ำมันระเหยไปได้ยังไง ยังไงเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาเฉลยแล้วนะครับ มา แล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ พีพีบอร์ดแล้วก็ ลวด ส่วน อืม โอ้โห นี่คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะครับนกก็เป็นสิ่งมีชีวิตก็ มีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างเช่นโครงเหล็กบ้านผมหลังคาบ้านผมก็กลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตไป ซึ่งถามว่านกได้ประโยชน์ไหมก็ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็โครงเหล็กแล้วก็หลังคาบ้านผมเสียประโยชน์ไหมก็คือไม่เสียประโยชน์นะครับแต่ถ้าเรามองในความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันอย่างเช่นนกกับผมเนี่ย มันเป็นการอยู่กันแบบภาวะอิงอาศัยนะครับนั่นหมายความว่านกได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวแต่ผมไม่ได้ประโยชน์ถึงแม้ว่าเราจะห่างกันได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนภาวะปรสิตก็ตามดังนั้นเราจะเห็นว่าที่อยู่อาศัยนะครับเป็นต้นเหตุของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตรวมถึงผมด้วย ดังนั้นเราต้องจัดการที่อยู่อาศัยให้มันไม่มีที่อยู่อาศัยเราจะเอา พี วี ซี บอร์ดนะครับมาตัดทำเป็นทรงสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งผมขึ้นไปวัดไปละฐานของมันจะอยู่ที่สิบห้าเซนด้านแกน Y อ่ะอยู่ที่ยี่สิบเซนห้าสิบ ทีนี้ พี วี ซี บอร์ดที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้หนาหน่อยนะครับประมาณห้ามิลนะครับเพราะว่าเราจะต้องการที่จะหักมันซึ่งเราจะไม่ตัดขาดนะครับเราจะตัดให้มัน ผ่านไปชั้นหนึ่งเพื่อที่เราจะเอาไว้งอมันนั่นเองนะฮะนี่ ทำเซียนเหมือนเรียนมา ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะได้ผลไหม <laughs> บอกเลยว่าลองล้วนๆซึ่งแต่ละที่ที่นกอาศัยอยู่ก็จะมีบริบทที่ไม่เหมือนกันนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เอาหลักการ ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับไปประยุกต์ใช้ได้แต่มันก็แล้วแต่ความเหมาะสม ของพื้นที่ด้วยนะครับแต่แค่ไอ้เหลี่ยมๆชันๆแบบนี้นะครับมันอาจจะยังไม่สามารถที่จะเอาชนะ การเอาชีวิตรอดของนกพิราบได้ดังนั้นเราต้องมีตัวช่วยครับนั่นก็คือ นี่ คือผมก็เคยลองมาหมดแล้วนะครับทั้งใช้เสียงเหยี่ยวนะครับ ไอ้ก้อนกลิ่นเหม็นนะฮะที่ไปซื้อมาก้อนละหกสิบกว่าบาทนะฮะ มันมาจิกเล่นเป็นขนมเลยนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งมีชีวิตมันก็ต้อง ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับแต่ก็ไม่ควรจะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแต่ก็แปลกนะครับมนุษย์เราก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้สิ่งมีชีวิตหลายๆอย่าง <laughs> อย่างว่าแล้วนะเราไม่ทำเขาเขาก็ต้องทำเราอยู่ดีแล้วก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับลวดนี่ก็ใช้หนาๆหน่อยนะครับ ใช้เส้นแบบหนาๆหน่อยเพราะว่า เส้นบางๆนี่เดี๋ยวมันจะงอเอาง่ายๆได้นะฮะกลับมาที่คำถามชวนคิดนะครับว่าทำไม น้ำมันถึงระเหยได้ทั้งๆที่มันไม่ถึงหนึ่งร้อยองศานะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวโมเลกุลของน้ำนะครับมันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็จะเกิดการชนกันภายในอยู่ถ้าการชนกันเหล่านั้นนะครับมันทำให้มีพลังงานมากพอนะครับน้ำก็จะสามารถที่จะระเหยกลายไปเป็นไอได้เลยไม่ต้องถึงร้อยองศานะครับนั่นหมายว่าเวลาเราเอาน้ำเนี่ยไปต้มนะครับน้ำมันก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมไอโมเลกุลของน้ำภายในมันก็จะยิ่งมันมีอุณหภูมิสูงขึ้นมันก็จะชนกันมากขึ้นนั่นเองนะครับพอชนกันมากขึ้นพลังงานที่มันเกิดขึ้นข้างในมันก็จะมากนะครับมันก็จะทำให้เกิดการระเหยได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนการเดือดนะครับมันคือการที่ของเหลวนะครับมันระเหยกลายเป็นไออย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากมันได้รับพลังงานที่มากพอนะครับรวมถึงความดันไอมันจะเท่ากับความดันบรรยากาศด้วยโอ้โหวุ่นวายละซึ่งไอ้เจ้าจุดเดือดเนี่ยมันก็มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของความดันบรรยากาศด้วยนะครับอย่างเช่นเวลาเราไปต้มน้ำบนที่สูงๆนะครับมันก็จะเดือดเร็วขึ้นเนื่องจากว่าความดันบรรยากาศมันต่ำถ้าเราไปต้มน้ำที่ จุดที่มันต่ำๆหน่อยนะครับความดันบรรยากาศมันมากมันก็จะทำให้น้ำอ่ะมันเดือดได้ช้าขึ้นก็จะทำให้อุณหภูมิหรือว่าจุดเดือดมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าอยากไปลึกๆก็จะต้องไปดูถึงทฤษฎีจนแก๊สนู่นนะครับดังนั้นน้ำมันสามารถระเหยได้ตลอดอยู่แล้วนะครับถ้าพลังงานมันมากพอเพียงแต่ว่าการให้อุณหภูมิหรือว่าความร้อนที่มากขึ้นเนี่ยมันทำให้มันชนกันมากขึ้นแล้วก็พลังงานมันก็จะมากขึ้นมันก็สามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวแล้วก็กลายเป็นไอในอากาศได้มากขึ้นซึ่งไอ้เจ้าไอน้ำเวลาไปอยู่ในอากาศนะครับเราจะเรียกว่าความชื้นอากาศเนี่ยมันสามารถ รับปริมาณของไอน้ำได้ปริมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าความชื้นมันสูงๆก็คือไอน้ำมันอยู่ในอากาศมากๆแล้วน้ำก็จะระเหยได้ยากเหมือนห้องที่มันเต็มแล้วอ่ะ มันจะเข้าไปอีกมันก็ <laughs> มันก็ลำบากนะครับจากนั้นสังเกตได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับหน้าร้อนนะครับน้ำมัน ระเหยจาก ดินระเหยจากแหล่งน้ำเนี่ยไปอยู่ในอากาศค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างเวลาเราไปอยู่ชายทะเลเราจะสังเกตว่ามันร้อนแล้วมันจะเหนียวเนอะหนะด้วยนะครับบริเวณนั้นมันมีไอน้ำอยู่ในอากาศค่อนข้างมากนะครับความชื้นในอากาศมันสูงมันก็เลยทำให้เหงื่อของเราซึ่งมีองค์ประกอบเป็นน้ำเหมือนกันเนี่ยระเหยเข้าไปอยู่ในอากาศได้น้อยนะครับได้ยากนะครับมันก็เลยทำให้เหนียวเหนอะหนะนั่นเองนะฮะซึ่งอย่าลืมนะครับว่าปีนี้ร้อนจัดมากนะครับอุตุบอกแล้วมีโอกาสสูงปรี๊ดถึง สี่สิบสี่จุดห้า องศานะฮะอ่าทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือนี่ มีนี่ใช่ป่ะ นี่ฮะลวดที่เราตัดออกมาประมาณนี้นะฮะ เราก็จะงอมันแบบนี้นะฮะให้เป็นตัว ยู นะฮะแล้วเราก็ แทงมันออกมา แทงมันเลย แน่เพื่อสร้างขวากหนามดูดิ ว่าถ้าทำขนาดนี้แล้วมันจะอยู่ได้ไหมคือพอเสียบเข้าไปแล้วนะครับคือเราไม่ต้องเอาห่างกันมากเออไม่ต้องเอาชิดกันมากนะครับเพราะว่า ชิดไปเดี๋ยวมันจะเกาะได้อีกนะฮะ ก็เอาห่างๆไว้ ห่างไว้แล้วก็อย่าเรียงให้มันเป็นระเบียบมากแบบนี้ ลวดที่ใช้ก็ใช้ลวดหนาๆหน่อยนะฮะถ้าเราใช้ลวดบางเกินไปเดี๋ยวมันจะ โดนลมโดนหรือว่าเวลามันมันชนใส่แล้วมันจะงอแล้วมันก็จะเสียรูปมันก็สามารถที่จะใช้ทำรังอยู่ได้เหมือนเดิม ตรงนี้มันก็แหลมพอสมควรแล้วก็ระวังอันตรายกันด้วยแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับถ้าทุกคนมีความพยายามก็ทำให้มันถี่ๆก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าอย่าถี่มากนะครับหรือถ้าใครมีทริคดีๆนะครับสามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับว่าเราจะสามารถจัดการปัญหานกพิราบในบ้านของเราได้ยังไงบ้าง สั้นไปเพื่อน ไปดูนะว่าคนกับนกใครจะฉลาดกว่ากันนะฮะทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองจะโวยแล้วกัน อุปกรณ์ช่างเข้าได้นะครับไปดูวิธีการติดตั้งกันนี่ของผมนี่มันจะเป็น ร่องอยู่ข้างบนเนาะที่เห็นกันไปแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะทำเราจะทำเป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีลวดหนามของเราอยู่เพื่อไม่ให้มันเข้ามาอยู่นะครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับสรีระเดี๋ยวเราลองไปติดตั้งดู โอ้ย นี่ เดี๋ยวฝั่งโน้นเดี๋ยวทำต่ออ่าแล้วเราก็ใช้ไม้นะครับสอดเข้าไปอ่าโอเค ไม่ได้มันมีแบบบันไดมันเลื่อนล้อแบบอัตโนมัติไหม แบบไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงอ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อละ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ สอดเข้าไป สอดได้บอ นี่คือเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะสังเกตฮะ มันยังหาที่อยู่ได้นะฮะมา แน่แน่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่ง ไม่ผมก็มันเลยแหละวันนี้ และนี่คือสภาพครับ ไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น รอบนี้ถ้าไม่ได้ผลนะฮะถ้าไม่ได้ผลนะครับ วอนสปอนเซอร์ที่ดูอยู่นะครับเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ก้อนกินนะครับ เรียกอะไรลวดสำเร็จรูปนะครับอะไรก็ตามที่มันสามารถกำจัดนกพิราบได้นะวอนสปอนเซอร์นะครับเข้ามาได้นะครับหรือใครที่มีเทคนิควิธีการในการไล่นกพิราบคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะฮะ ระวังนะระวังนะ แบบ special edition ให้เลย นี่ค่ะ คอนมันนี่ เอา ดูเลยอยู่ได้ไหมมาเสร็จละ เดี๋ยวพาไปรีวิวครับ นี่ เรียบร้อย แล้วเราก็มีการเสริมอาวุธของเราไปด้วยที่บริเวณคานที่ไม่ชอบมาเกาะนะครับนี่ล้อลวดมาทำเป็น น้ำหนามเอาไว้ เนี่ย แต่ฝั่งนู้นไม่ถึงครับบันไดมันไม่ถึงมันค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักวันสองวันนะครับเราจะมาดูกันว่านกพิราบนะครับนกพินาศเนี่ยมันจะสามารถมาบุกบ้านเราได้อยู่หรือเปล่านะครับ
นี่เราผ่านมาสักสองสามวันแล้วนะครับ สังเกตครับผลงาน ตรงนี้เราไม่ได้ทำไว้ แต่ ดูฮะ อันนี้ยังอยู่ได้นิดหน่อยมาดูผลงาน นี่คือส่วนที่ยังไม่สามารถที่จะ นี่ได้ แต่ก็เล็ก แต่ก็น้อยลงเยอะนะฮะ แต่ก็น้อยลงเยอะนะเนี่ยแต่ก็น้อยลงเยอะนะ เดี๋ยวไปดูข้างบนว่าเป็นยังไง อุปกรณ์สามเหลี่ยมของเรา ค่อนข้างที่จะได้ผลดีทีเดียว แต่ ไอ้นี่มันยังบุญเข้ามาได้อยู่ เดี๋ยวไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวแก้ได้ แก้ง่ายๆ เดี๋ยวติดเพิ่ม โอ้โห แก สามารถมาก แสดงว่าอุปกรณ์ของเราก็ได้ผลประมาณถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีจุดบกพร่องอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็จะแก้ไขต่อไป ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับ